สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญหลวงปู่แหวน รุ่นเราสู้ปี 2520 อีกหนึ่งเหรียญดีที่น่าใช้นะครับ งานแกะรายละเอียดสวยงามนะครับ แต่เก๊เยอะมากนะครับ ถ้าใครจำพิมพ์จำหน้าหลวงปู่ไม่แม่นนี่โดนเก๊ได้ง่ายๆนะครับ เรามาดูโดยรวมกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ คมชัดนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ เรามาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างจะสึกนะครับ ผ่านการใช้มา รายละเอียดด้านหน้านะครับ ดูความคมนะครับ ตั้งแต่ด้านบนไล่ลงมาเลยนะครับ จะคมนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ เป็นแท่ง ตัวหนังสือไม่เบลอนะครับ ขอบเหรียญตั้งนะครับ ตั้งเป็นสันเลย ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ รายละเอียดใบหน้าหลวงปู่นะครับ คมชัด ลายผมจะเห็นเส้นผมจะเห็นความละเอียดชัดเจนนะครับ ใบหู จีวรนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ขอบตั้งเป็นสัน ขอบตั้งเป็นสันคมนะครับ ไม่เบลอ ไม่ล้มนะครับ ด้านหน้าก็จะไม่มีจุดตำหนิที่จำมากนะครับ ไม่มีจุดตำหนิชัดเจน แต่ว่าด้านหน้าเราจะใช้ในการแยกบล็อกกันนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญบล็อกดอ2ขีดนะครับ ให้สังเกตตรงดอเด็กนะครับ ตรงนี้จะมีขีดเกินตรงหัวดอเด็กตรงนี้นะครับ แล้วก็ดอเด็กตัวที่2นี่นะครับ ก็จะมีขีดเกินตรงนี้นะครับ วันนี้จะพูดถึงแค่บล็อกนี้เท่านั้นนะครับ แต่ยังมีแยกไปอีก 1-2 บล็อกนะครับ ยังมีอีกหลายบล็อกนะครับ วันนี้จะเน้นเป็นบล็อกดอ2ขีดก่อนนะครับ สังเกตตรงหัวดอเด็กเนี่ยนะครับ จะมีขีด นี่นะครับ เหรียญนี้สภาพใช้ก็อาจจะ มีคราบหิ้งอยู่บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะมี1ขีด ตรงนี้อีก1ขีดนะครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นนะครับ จะเป็นลักษณะนี้เลย คือหน้าหลวงพ่อแบบนี้เลยนะครับ ถ้าหน้าเพี้ยนไปจากนี้คือไม่ใช่เลยนะครับ คือเก๊เลย ด้านหน้าเหรียญนะครับ ให้ดูแยกบล็อก แล้วก็ดูความคมเส้นผม ใบหน้ารายละเอียด เส้นสายตัวหนังสือ ผิวเหรียญตึงขอบเหรียญตั้งนะครับ จำรายละเอียดให้แม่นๆนะครับ ว่าใบหน้า ความคมนะครับ ไม่ตื้นนะครับ ขอบข้างนะครับ เหรียญนี้สภาพใช้ก็จะเห็นรายละเอียด ค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ ดูพอเป็นแนวทาง ด้านหลังเหรียญนะครับ ตำหนิเราจะเริ่มเน้นดูกันที่หลังเหรียญนะครับ ไล่จากหูเหรียญเลยนะครับ หูเหรียญ จะกลมนะครับ ถ้าของเก๊ส่วนใหญ่แล้วจะ แบนเรียบลงไปเลย นี่นะครับ บริเวณ หูเหรียญตรงนี้นะครับ จะกลม มองด้านข้างกลมขึ้นมานะครับ ไม่ได้เรียบแบนลงไปนะครับ ถ้าของเก๊ส่วนใหญ่ที่เจอคือจะเรียบแบนไปเลย มีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ไม่อยากให้จำ ของเก๊นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเก๊นะครับ หูเหรียญ จะเรียบแบนลงไปนะครับ ไม่ตั้งขึ้นมานะครับ สังเกตตรงหูเหรียญ นี่นะครับ มองด้านข้างก็จะแบนไปเลย ส่วนของแท้ จะปูดนูนออกมานะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ รายละเอียดชฎานะครับ จะมีความคมนะครับ ความลึก คุดนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สภาพใช้นะครับ ตามสภาพนะครับ แต่ก็ยังมีรายละเอียดความคมนะครับ ความอ่อนช้อยของ องค์พญาครุฑนะครับ ได้อย่างชัดเจน มีความลึกนะครับ ไม่ตื้น ตัวหนังสือก็ยังคมอยู่นะครับ ถึงจะสภาพใช้ตัวหนังสือยังเป็นแท่ง คมนะครับ เนี่ยครับมีความคมนะครับ เส้นคมนะครับ โอเคนะครับโดยรวม เรามาดูตำหนิกันเลยนะครับ จุดจำนะครับตำหนินะครับ บริเวณหูนะครับ จะต้องกลม กลมขึ้นมาอย่างนี้นะครับไม่แบนไปเลยนะครับ และจุดที่2นะครับเรามาดูกันบริเวณนี้นะครับ ข้างมุมนี้นะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับข้างชฎาจุดตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่นะครับ จุดตรงนี้จะมีเนื้อเกินอยู่ ของแท้จะมีเนื้อเกินนะครับเป็นเนื้อเกินชนขอบตรงนี้นะครับ ของเก๊จะไม่มีนะครับ แต่พยายามจำรายละเอียดของของแท้นะครับ ของเก๊นะครับบริเวณนี้ จะไม่มีเนื้อเกินนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นจุดผดจุดอะไรความไม่เรียบของเหรียญนะครับ แต่ของแท้จะมี เนื้อเกินตรงนี้ครับ บริเวณนี้นะครับ จุดที่2นะครับ ต่อมานะครับจุดต่อไปนะครับ พญาครุฑนะครับขนาดเหรียญที่สึกนะครับก็ยังเห็นบนฝ่ามือพญาครุฑนะครับจะมีก้อนเมฆนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ จะมีเนื้อที่เกินออกมาไม่เรียบนะครับ เรียกเป็นก้อนเมฆนะครับ นี่นะครับ บนฝ่ามือนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก้อนเมฆนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นก้อนเมฆ ของแท้ต้องมีนะครับ ของแท้ต้องมีทุกเหรียญนะครับ ทุกเหรียญทุกบล็อกนะครับ นี่นะครับ อาจจะตะแคงดูหรือลองหาองศาในการดูดูนะครับ1จุด2จุด3จุดนะครับ มาดูจุดที่4นะครับ จะอยู่บริเวณปลายดาบนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีจุดอยู่1จุดนะครับ ปลายดาบ เนี่ยนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ลองตะแคงดูนะครับ จะต้องมีจุด หนึ่งจุดนะครับ ตรงปลายดาบนี้นะครับ ตำหนิเราจะมาดูกันด้านหลังนะครับ ก็จะมีอยู่1จุดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ2จุดเนื้อเกินตรงบริเวณนี้นะครับ3จุด ก้อนเมฆนะครับ บนฝ่ามือพญาครุฑนะครับ4จุดมีจุดตรงปลายดาบนี่นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ขอบตัด จะมีตำหนิตรงจุดนี้อีกหนึ่งจุดให้จำนะครับ ก็คือ จะเป็นขอบเหรียญ สตังค์นะครับ แล้วก็จะมีร่องบุ๋มลงไป2ขยักนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับ นี่นะครับ ถ้าของเก๊จะไม่มีเนื้อหายตรงนี้ไปนะครับ ของเก๊จะเต็มเลย เต็มเลย แต่มีความเป็นรอยหยักขอบตัดนะครับ แต่ก็จะไม่เหมือนกัน ของเก๊ก็ ถือว่าเก๊มานานแล้วเหมือนกันนะครับ อายุเหรียญเก๊นี่ถ้าเกิดคน จำพิมพ์ไม่แม่นนี่ก็พลาดได้นะครับ เพราะของเก๊ใบหน้าจะต่างนะครับ ใบหน้าจะเพี้ยนนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางเทียบใบหน้า นี่นะครับ จะเห็นความแตกต่างของใบหน้านะครับ ความคมชัดนะครับ แต่ถ้าเราเห็นเหรียญเก๊ ที่อยู่เหรียญเดียวนะครับ โดยที่ไม่ได้มีเหรียญแท้มาเทียบนะครับ เราก็อาจจะพลาดได้เพราะอายุของเหรียญเก๊ก็ใกล้เคียงกับเหรียญแท้นะครับ น่าจะเก๊มาได้อายุแล้วครับ ขอบตัวตัดอะไรครับ จะมีสภาพอายุที่ใกล้เคียงนะครับ แต่พอมาเทียบกันปุ๊บจะเห็นรายละเอียดเลยนะครับว่าเหรียญเก๊มีความตื้นเบลอไม่ชัดนะครับ ตรงเส้นลายผมตัวหนังสือก็จะ ค่อนข้างเพี้ยนนะครับ ไม่คมชัด ไม่เป็นแท่งนะครับ ตัวหนังสือ พยายามจำใบหน้านะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ให้แม่นๆนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อ ถ้าจำใบหน้าหลวงพ่อได้นี่ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอเหรียญแท้ครับ ตอนนี้เหรียญแท้ยังมีอยู่ทั่วไปนะครับ ถ้าเราจำใบหน้าได้จำจุดตำหนิได้ยังหาเหรียญแท้ได้อยู่นะครับ เพราะหลายคน จะคิดว่าเหรียญนี้เก๊เยอะนะครับก็เลย ไม่ค่อยจะเช่าหากันนะครับ แต่จริงๆถ้าเราจำตำหนิจำใบหน้า ทุกอย่างได้นะครับเราก็จะ หาเหรียญแท้ได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับ สรุปนะครับใบหน้าคมๆนะครับ จำใบหน้าให้แม่นเลย ตัวหนังสือเป็นแท่ง คมชัดนะครับขอบเหรียญตั้งนะครับ ขอบเหรียญไม่ล้มนะครับรายละเอียดคมๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ หูเหรียญนะครับ กลมขึ้นมาครับ ไม่แบนนะครับ ไม่แบนราบลงไปไม่แบนเรียบ เก๋นะครับ ข้างมุมชฎานะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับ ชฎา พญาครุฑถือก้อนเมฆนะครับ จุด ปลายดาบนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญด้านข้าง ตรงมุมนี้นะครับเป็นขอบสตางค์นะครับ แล้วก็ มีรอยฉีก แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับโดยรวมนะครับ ถ้าเกิดว่ามี ผมได้บล็อกอื่นมาอีกผมก็ จะมาทำคลิปให้ดูนะครับแต่นี้เป็นบล็อกดอ2ขีดนะครับดอ2ขีด โอเคนะครับขอบคุณมากครับ